สวัสดีครับ ผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ ใส่คลิปสอนเล่นพิณ คลิปเล่นพิณนะครับผม เป็นอ่าอ่าลูกอ่ามีคนสั่งเข้ามานะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปรับแสงลงก่อนนะครับอ่ะแบบนี้นะครับผม ก็ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นชื่อวิดีโอนะครับที่ผมเอาลงให้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดอ่ะเปิดเพลงอ่ะลองแม่ปิงดูนะครับอ่ะนะครับใช้รีโมทนะครับอ่ะเวลาที่เราจะเข้าไปก็เข้าไปที่อ่ะตรงมีเดียนะครับ กดปุ่มมีเดียปึ๊บอ่ะมันจะเข้ามาที่หน้าไอ้แฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับเรากดอีกครั้งหนึ่งลองนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับอ่ะลองตัวนี้ดูนะครับผม เม็ดเล่ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หากท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากได้แฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับ ไปเสียบใส่ทีวีนะครับผม คือผมจะทำการแปลงแปลงประเภทวิดีโอใหม่นะครับผม ให้มันเล่นได้กับโทรทัศน์นะครับผม ให้ให้เสียบกับโทรทัศน์หรือว่าสมาร์ททีวีแล้วเล่นได้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเปิดเปิดดูเลือกคลิปต่างๆได้นะครับผม ที่ผมลงไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ